แม่อิ๋มพากิน
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ แม่อิ๋มพาชิมนะคะ วันนี้เราจะมากินพิชซ่านะคะ มีหน้าเออนี่หน้าอะไร อันนี้หน้าเบคอนนะคะ
อันนี้น่า
อันนี้นาปูอัดเด้อพี่น้องสิพาลูกสาวมากินให้เบิงนะคะมันนี้อ่ะลองลองกินกันเลยนะคะ อันนี้ให้ข้าเจ้าอันเพิ่มชีสให้พร้อมด้วยกัน
มันบ่มีซีดอกแม่
เพิ่มชีสให้พร้อมแซ่บปะ
โอเค
อันนี้ก็สั่งอันเพิ่นมาได้โดนเติมแล้วก็ยังแซ่บเก่าอยู่น่าจะมีน้ำมากินเนาะ
อืม
ขอบมันก็จะกรอบๆนุ่มๆกรอบๆก็แซ่บอยู่จ้ะเจ้านี่กินกินประจำแต่ว่าสั่งมาสามสามถาดเนาะก็ให้พ่อเพิ่นกับน้องเพิ่นกินไปแล้วถาดหนึ่งก็เหลือสองถาดจ้ะบ่มีหยังกินก็สั่งเพิ่นมากินจั่งซี้ล่ะก็กินแทนเขาเลย
อืมโอ้ย
ระวังอันนี้เป็นหน้าหน้าซีฟู้ดทะเลจ้ะหน้าซีฟู้ด
อันนี้จะเป็นกุ้ง
มันก็ใส่หลายอย่างดูมันก็มีปูอัดมีกุ้งจ้ะแต่ว่ากินก็อิ่มอิ่มอยู่ได้จ้ะอันนี้เป็นถาดถาดกลางสั่งเพิ่นมาเพิ่นก็มาส่งมาให้ส่งให้อยู่เรือนเลยก็สบายอยู่เพราะว่าโควิดเราก็บ่ค่อยได้ออกไปไสจ้ะก็อยู่เรือนก็สั่งก็สั่งของมากินแหน่อยู่เรือนคันแม่นเราแบบบ่มีแนวกินเนาะตอนเที่ยง
อร่อยมาก
สั่งมากินได้จ้ะพิชซ่ามันก็มีหลายหน้าอยู่นะแม่นบ่
น้ำสับปะรดก็มี
มาแซ่บบ่
อ้า
ก็แซ่บคนละน่ะแบบหน้านี่ก็แซ่บแบบนี้จั่งซี้นะ
อืม
อันนี้เป็นหน้าเบคอนจ้ะก็แซ่บคือกันเพิ่นเฮ็ดขอบแบบกรอบๆจักหน่อย น้องโมแซ่บบ่คือบ่เว้าแน่
กินอยู่
กินอยู่ กินอยู่แล้วบ่เว้า ก็แซ่บอยู่จ้ะบางคนก็กินกับ น้ำอัดลมกินกับนมก็ได้เลยจ้ะ เพื่อที่จะรองคอเนาะ
มัน
แต่ว่ากับบ่แม่นอย่างอันนั้นปานใดก็แซ่บอยู่ หน้านี่จะกรอบกว่าถาดถาดหนึ่งนะแม่นบ่
เพราะว่าอันนี้มันเปิดแบบหลอน
แต่ว่าลูกสาวเพิ่นชอบหน้าหน้าหยังเกาะ
ซีฟู้ด
หน้าซีฟู้ดเนาะหน้ากุ้ง แต่ว่าแม่ก็กินได้ทุกถาด แซ่บเบิด
แบบแบบ ของพ่อมา
พี่น้องกินข้าวกับหยังตอนเที่ยงเม้นมาได้เลยจ้ะ ว่ากินอีหยังตอนเที่ยงเนาะ มีเมนูอีหยังมานำเสนอกะ เม้นมาได้เลยจ้ะใต้คลิป เพื่อสิอยากนำเนาะ
อร่อย
ก็เพิ่งอัน พาเพิ่นมานั่งกินแล้วจ้ะนี่ เป็นคลิปแรกเนาะ เพราะว่าสั่งพิซซ่ามาพอดีก็เลย พาเพิ่นมานั่ง กินลองเบิ่ง ก็ให้ ติดตามช่องนี้ด้วยจ้ะ
มีหมูยอ
ช่อง แม่อิ๋มพากินจ้ะ
อิหยัง อาชีพ
ก็เปิดหมอก
จะซื้อสดเขายังบ่รู้จัก
อันนี้เป็นเบคอนจ้ะเพิ่นก็ให้ใส่หลายอยู่ด้วยนะมันก็หลายหลายอยู่
ตายยังวะ
น้องโมอยู่ชั้นไหนแล้ว
ตอนสี่ทับหนึ่ง
อยู่ชั้นปสี่ทับหนึ่งเด้อจ้ะ เพิ่นก็บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ เป็นหยังเกาะ
เป็นโควิด
เว้าดังๆ
เป็นโควิด
เป็นโควิดเพิ่นก็เลยให้เรียนเพิ่นก็เริ่มสิให้เรียนออนไลน์แล้วจ้ะ อยู่เรือน ขนาดเย็นก็แซ่บเด้อจ้ะ พิซซ่า เด็กน้อยก็มัก กินแทนข้าวก็ได้
อยู่บ่กินปลาน้องแล้วบ่ หลายอย่าง
ไม่อยาก
บ่อยากแล้ว
เพิ่นก็ใส่หลายอยู่อันนี้เพิ่มเพิ่มชีสพร้อมเนาะ เพิ่มชีสเพิ่นจะคิดยี่สิบบาทจังซี้นะ อันนี้หน้ากุ้ง
ยังไม่ได้ชิมหน้าเบคอนเลยชิมหน้าเบคอนก่อนก็ได้
นี่ อันนี้มันมันอยากเย็นๆแล้วเนาะ ปกติมันร้อนมันสิยืดเลยจ้ะ ยืดยืดขึ้นอยู่เด้ ชีสเพิ่นจ้ะ
มันเย็นแล้ว
อันนี้มันเย็นแล้ว ก็แซ่บคือเก่า
และ
ถึกใจหลาย บ่
เบคอน
มื้อนี้ก็ กินพิซซ่าให้เบิ่งนะจ๊ะ แต่ว่าคลิปหน้าสิกินหยังให้เบิ่งก็ติดตามได้เลยจ้ะ เพราะว่าผิดพลาดประการใดก็เม้นมาได้นะจ๊ะว่าอยากให้เฮ็ดหยังเนาะ
อืม
แต่ก็กินได้บ่หลายดอกพี่น้อง มันก็ ผู้หนึ่งก็บ่เกินถาดหนึ่งดอก แต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็ให้หลายอยู่ถาดกลาง ก็แซ่บอยู่
น่าเป็นอย่าง
อันนี้เราก็นั่งกินอยู่เรือนเนาะ อยู่ในเรือน ว่าสิพาไปชมอั่น
อาจจะ
ทุ่งนางามๆอยู่จักมื้อ มื้อนี้ฝนตกก็เลยบ่ได้ไปถ่ายอยู่ข้างนอก ก็อิ่มแล้วบ่
นั่ง
เนี่ยก็เหลือคำนี้แล้วจ้ะ ก็เริ่มอิ่มแล้ว
นั่งมาอิ่ม
ยังบ่อิ่ม เอากินซั่น
กินเบิดปานน้องเป็นไรมึง น้องบ่ได้กิน
เบิ่งทรงคนก็กินแซ่บอยู่ดอก น้องโมก็ได้ เป็นคนกินง่ายๆ
แต่อิ่มยัง
แม่อิ่มแล้ว
อ๋อ
ครับ
อ๋อมาสั่งกับอันนั้นให้โมกิน ว่า
จ้า มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้า มื้อนี้ เรามากินพิชซ่าให้เบิ่งเนาะ ต่อไปก็กินอิหยังก็ ให้ติดตามเบิ่งเด้อจ้า ติดตามช่องเราพร้อมว่าแม่อิ๋ม
ฝากกดไลค์กดแชร์
กินแซ่บเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า